เดอร์ของเขาอยู่ด้านใน เปิ้ลภรรยาสมชาย วันนี้อยากเซอร์ไพรส์แฟนด้วยการซื้อกระเพราหมูสับไปฝาก แต่มาทราบภายหลังว่าสมชายไม่มาทำงานที่นี่2 สัปดาห์แล้ว ทั้งสองทะเลาะกันเสียงดังลั่น จนคนข้างบ้านชะเง้มองมาทางบ้านของสมชาย หลังจากที่ทั้งสองสงบลงแล้วก็นั่งปรับทุกข์กัน เปิ้ลออกตัวว่าสามีทำงานเลี้ยงตนให้สุขสบายมาตลอด ตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะที่ตนต้องหางานทำบ้างเพื่อลดภาระของทั้งสอง สมชายน้ำตาหลั่งริน ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าตนจะมีภรรยาที่ดีแบบนี้ เขาต้องไม่ทำให้เปิ้ลลำบากอีก ทั้งสองช่วยกันทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาอาการของพ่อและค่าผ่อนบ้าน สมชายเริ่มตระหนักว่าเส้นทางที่ตนได้รับมอบหมายให้ไปส่งนั้นเสียเวลาเป็นอย่างมาก สมชายเรียนใช้วิชาไอทีที่เคยทำมาก่อนทั้งชีวิต เพื่อเขียนโค้ดการรันออเดอร์ให้คนที่ต้องผ่านเส้นนี้แวะรับได้หลาย ๆ ที่แบบไม่เสียเวลา สมชายเสนอบริษัทไปทำให้บริษัทสีเขียวเห็นชอบกับความคิดนี้ นอกจากจะทำให้ประหยัดเวลามากขึ้น ยังลดต้นทุนลงไปอีกทำให้ไรเดอร์ทุกคนมีรายได้ที่มากขึ้น บริษัทสีเขียวไม่รอช้าขอซื้อโค้ดอันนี้ของสมชาย เขาเสนอให้สมชายเรียกได้เท่าที่ต้องการให้สมน้ำสมเนื้อ สมชายเขียนไป เท่าไหร่นั้นไม่มีใครรู้ แต่เจ้าของเติมศูนย์ให้อีกตัวในตอนท้าย เรื่องนี้ไปเข้าหูบริษัทเก่าที่ไล่สมชายออก จึงเสนอว่าลอมให้สมชายกลับมาทำงานที่เดิม สมชายได้แต่ยิ้มเยาะแล้วชูเช็คใบนั้นให้กับเจ้านายเก่าของเขาดู แล้วบอกทิ้งท้ายว่า ถ้าต้องการผมตอนนี้ ผมขอเลขศูนย์อีกตัวต่อท้ายเช็คใบนี้นะ สมชายเดินจากไปอย่างเท่ พร้อมกับใส่แว่นดำเตรียมตัวจะไปรับพ่อที่อยู่โรงพยาบาลกลับมาอยู่ด้วย และเรื่องราวของสมชายก็จบลง ขอให้ทุกคนอย่ายอมแพ้และมีความสุขกับอาชีพที่ตนทำ เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่อง Upstream